เรียกได้ว่าแรงดีไม่ตกกระแสและความนิยมของผู้บริโภคทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะคะสำหรับอาหารเสริมบำรุงผิวและสุขภาพชื่อดังแบรนด์นิภาโดยสุดยอดนวัตกรรมรังนกนะคะผสมวิตามินและคอลลาเจนตัวช่วยสุดปังในการต้านฝ้าและดูแลผิวใสพร้อมเสริมภูมิคุ้มกันในหนึ่งเดียวนะคะที่ล่าสุดขอตอกย้ำความสำเร็จและกระแสตอบรับที่ล้นหลาม จนทำให้ยอดการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะด้วยการคว้ารางวัลระดับอินเตอร์ World Class Award 2024 นะคะในสาขา The Best Product ไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ชื่อมิ้นท์สรทันรัตนรุ่งศรีค่ะ มาในแบรนด์ของนิภาค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกับเจ้าของแบรนด์เหมือนเดิม ก็ต้องบอกว่ามิ้นก็เป็นตัวแทนของแบรนด์เหมือนเดิมนะคะ ที่มารับรางวัลให้ในตัวแทนของ Presenter on Social นะคะ ทุกๆ ปีทุกๆ ครั้งแทบทุกเวทีก็ว่าได้นิภาเนี่ยค่อนข้างจะได้รับรางวัลสินค้าดีเด่น สินค้าขายดียอดสั่งซื้อซ้ำเยอะ และที่สำคัญลูกค้ากินแล้วไม่เปลี่ยนใจ
อืม
นะคะ เพราะว่า นิภาเนี่ยเขาไม่หยุดในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
packaging นะคะ หรือว่าขั้นตอนการผลิตที่สดสะอาด อัดสารสกัดที่เต็มแน่นจริง ๆเหมือนเดิมและ
อืม
2 นวัตกรรมที่เราซื้อเขามา ซึ่งต้องบอกว่านวัตกรรมนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์นิภาตัวนี้นะคะ
อืม
นิภาเนี่ยเป็นผงรังนกผสมคอลลาเจน แล้วก็วิตามินสารสกัด 24 ชนิด
อืม
พร้อมกับนวัตกรรม 2 นวัตกรรมที่ต้องซื้อมา ที่เราซื้อมาเพราะว่าอะไร 1 มันแพงกับ 2 เนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการในการผลิตที่ต้องเห็นผลจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือตัวของนวัตกรรมตัวแรกนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็คือตัวทีโรเซิร์ตตัวนี้นะมันจะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดอายุเซลล์ในร่างกายของเราได้จริงๆ
อืม
เอาง่ายๆ ลดอายุเซลล์คือกินกันแก่ แก่แล้วกลับมาเด็ก
อา
ง่ายๆจำง่ายๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นนวัตกรรมที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมช่วยลดฝ้า กระชากฝ้าอย่างเห็นผล เพราะฉะนั้นคนที่กินนิภาเนี่ยก็คือหนึ่งเลยผิวจะสว่าง
อืม อืม
กระจ่างใส ผิวจะขาว bright ขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้จริง ๆ ตั้งแต่กระป๋องแรกเลย นี่คือนวัตกรรม
อืม
2 นวัตกรรมที่เขาทำได้ เพราะว่าต้องซื้อมาแล้วต้องได้อนุญาตจริง ๆ แล้วใส่ลงไปจริง ๆ พอมันบวกกับสารสกัดของนิภาทั้งหมด 24 ชนิดจึงเห็นผลไวตั้งแต่กระปุกแรกเลย
อืม
ค่ะ แล้วกินง่ายด้วยน้ำชงเขาจะเป็นน้ำสีแดงๆอร่อยไม่เหม็นคาวเลย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นรางวัลของThe Best นะคะ International นะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่านอกจากเราจะขายดีในประเทศของเราเนี่ย
อืม
คือทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นิภา
อืม
ดังมากนะคะใน on social หรือว่าทางทีวี ทีนี้เนี่ยในกลุ่มต่างประเทศก็มีการขายดีเหมือนกันพอเวลาเราขายดียอดสั่งซื้อซ้ำไม่ใช่เฉพาะคนไทยค่ะ ต่างประเทศสั่งซื้อซ้ำค่อนข้างเยอะแต่ว่าด้วยเจ้าของเนี่ยเขาจะขายให้คนไทยก่อนเป็นหลักอยู่แล้ว ราคาเอาจริงๆไม่ได้ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นทั้งคนไทยและคนต่างประเทศจะได้กินนิภาจะได้ทานนิภาลดฝ้าหน้าเด็กชะลอวัยสูตรเดียวกัน ราคาใกล้เคียงกันเลย แล้วสูตรนี้ต้องบอกว่าเห็นผลจริงๆ มันถึงขายดีไปถึงเมืองนอกเมืองนาเลยค่ะ เพราะว่าอย่างแบรนด์นิภาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่เราขายดีในประเทศไทยเนี่ยมิ้นมีโอกาสได้ไปที่โรงงานของนิภาเองเลยนะคะ โหเขาแบบเขาไม่ได้ให้เราเข้าง่ายๆเนาะขั้นตอนแรกเลยคือมีการลงทะเบียนก่อนใครจะไปไปกี่คน แล้วก็ทำความสะอาดร่างกายของเราโดยการเข้าเครื่องฆ่าเชื้อ ใส่หมวกใส่ชุดใส่รองเท้าทุกอย่างฆ่าเชื้อหนึ่งขั้นตอนสองก็เหมือนผ่านประตูอะค่ะ คือมันสะอาดมาก ในโรงงานเองก็ดีพนักงานทุกคนคือใส่ยูนิฟอร์มที่แบบสะอาดที่สุดใส่ถุงมือทุกอย่างไอ้เครื่องมือที่เป็นรางต่างๆ แม้กระทั่งการ packaging ทุกสัดส่วนของนิภา คือทุกอย่างคือสะอาดหมดนะแม้แต่ฝาแม้แต่กระปุกทุกอย่าง คือได้เห็นในส่วนของโรงงานแล้วเรามั่นใจได้เลยว่า เฮ้ย นิภาเขาทำดีจริง ๆ แล้วสารสกัดมินก็เข้าไปในส่วนของห้องแลบเขาด้วย คือแลบก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเขาจะบอกเลยว่าอ่ะตัวนี้ช่วยอะไรตัวนี้ช่วยอะไร คือผู้เชี่ยวชาญในห้องแลบอ่ะก็ค่อนข้างที่จะวิจัยกันมา แล้วก็ทำกันมาค่อนข้างนานแล้วมันสะอาดจริง ๆ พี่ เจ้าของเขาก็เลยบอกว่าทำไมถึงต้องใส่ถึง 24 ชนิด จริง ๆ มันเห็นผลอยู่แล้วนะคะ เรื่องลดฝ้าหน้าเด็กกระชากฝ้าเนี่ย แต่เขาใส่ 2 นวัตกรรมไปอีกเพราะอยากให้หลาย ๆ คนได้ซื้อสินค้าในราคาหลักร้อย แต่ได้เหมือนผลแบบหลักแสนไปเลย เขายอมจ่ายตังค์แพง ๆ นะพี่ นวัตกรรมนี้เป็นล้านนะคะสองตัวเนี้ยเป็นล้านนะเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะที่เราใส่เข้าไปเพื่อที่จะลดฝ้าหน้าเด็กชะลอไว้เอาจำง่ายๆ นิภาลดฝ้าหน้าเด็ก จริงๆอ่ะแบรนด์นิภาตัวนี้ประสบความสำเร็จมากอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มของผู้หญิงวัย 20 30 นะคะ คืออย่างวัยรุ่นวัยทำงานนะกินเพื่อที่จะให้ร่างกายมันเฟรชชี่นอนหลับสบายผิวพรรณเปล่งปลั่ง ส่วนเราเนี่ยวัย 40 หรือจะ 50 60 ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่อง อย่างตัวมิ้นเองเนี่ยวัย 40 up แล้วนะคะ ก็จะทานเพื่อแบบเฮ้ยฉันยังไม่อยากแก่ฉันยังไม่อยากแก่อะไรอย่างเงี้ย คือจะสังเกตเลยนะ ใครที่กินนิภากระป๋องแรกอะจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมผิวมันแบบมันนุ่มจังมันฟูจังแก้มมันอองตองสีชมพูอย่างงี้เนาะแล้วพอเราวัย 50 60 ไปสามารถกินได้นะคะ คุณจะรู้เลยว่าผิวอิ่มน้ำฉ่ำน้ำอะผิวไม่เหี่ยวไม่แห้งมันเป็นยังไงก้าวต่อไปของนิภาก็คือ 1 ตัวเนี้ยยังคงความขายอยู่กับ 2 เลยคือ เราอาจจะมีนะคะธุรกิจในการแตกลายออกมาอีกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ขออุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อนแต่ว่าตัวเนี้ยแน่นอนเลยว่าณ สารสกัดตัวใดตัวหนึ่งถ้าขาดนิภาไม่ผลิตเลย คือต้องครบ 24 ชนิดต้องได้รับต้องเอา นวัตกรรม 2 ตัวเนี่ยมาใส่ให้ครบ เพราะถ้าเกิดว่าสารสกัดตัวใดตัวหนึ่งหมดนิภาไม่ผลิตเลย มันจึงคงคุณภาพจริงๆ ก้าวต่อไปก็คือทำตัวนี้ให้ดีที่สุดเหมือนเดิมก่อน และตัวต่อไปอุบไว้ก่อนแน่นอน โปรโมชั่นนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคุณสามารถซื้อในราคาตามทุกช่องทางได้เลย เพราะทุกช่องทางจริงๆนะโปรมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกช่องทางโปรไม่เหมือนกันแต่ราคาเท่ากันนะคะ ลองสอบถามได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทาง Facebook นะคะ IG TikTok นะคะ หรือทางเพจต่างๆ ได้เลยค่ะ หรือว่าทางตัวแทนจำหน่ายค่ะ นิภาก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ ในแบรนด์ของ ผงรังนกผสมคอลลาเจน ลดฝ้าหน้าเด็กกระชากวัย ซึ่งมีดารานักแสดงหลาย ๆ คนนะคะ อย่างพี่นัทมีเรียก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเรา พี่จิ้งหรีดขาวนะคะ แล้วก็ตัวมินเอง เพราะฉะนั้นว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ถ้านับปีนี้ก็หลายปีแล้วเนาะอยู่กับคนไทยแล้วก็หลายรางวัลที่เราเจอกันนะคะ น่าจะเป็นการการันตีสำหรับลูกค้าที่รับประทานอยู่แล้วว่าที่ไม่เปลี่ยนใจอันนี้นิภากราบขอบพระคุณมาก ส่วนลูกค้าที่ยังไม่เคยลองนะคะ นิภาตัวเนี้ยเอ้ยทำไมเขากินกันเยอะจังทำไมเขาโฆษณาเยอะจังทำไมพี่นัทมีเรียมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ทำไมเขาถึงแบบเฮ้ยขายไม่แพงเลยมันเชื่อใจได้ไหมลองดูค่ะ มิ้นขอการันตีว่าแค่ 1 กระป๋องเนี่ยหรือ 1 กระปุกเนี่ยเช้า 2 ช้อน เย็น 2 ช้อน น้ำสีแดงๆ ชงกับน้ำอุณหภูมิปกติกินแค่เนี้ยแค่ 3 วันแล้วกันเอาจริงๆคืนแรกมีรู้เรื่องอยู่แล้ว ประมาณ 3 วัน 7 วันหรือแค่ภายใน 1 กระป๋องเนี่ยคุณรู้เรื่องเห็นผลแล้วว่าผิวสวย ผิวใสกระชากฝ้าได้จริงๆ สิ่งที่นิภาจะฝากก็คือ อยากให้ใครที่ยังไม่ได้ลองลองเถอะค่ะ แล้วไม่ผิดหวังไม่เสียดายตังค์เลย
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Line @np66 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0922312333 ได้เลยนะคะ